สวัสดีครับ งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับค่ำคืนที่3นะครับผมครับ วันนี้นะครับแอดมินพิกัดอยู่ที่นะ ด้านหน้าขององค์พระธาตุพนมนะครับ นะครับผม บรรยากาศคึกคืนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่รถยังไม่ติดนะครับ นะ รอบนอกนะครับมีที่จอดรถเพียงพอนะครับผม ทางโน้นก็เป็นทางประตูโขงนะครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับผม นะ เนี่ยทางด้านหลังนะครับ ด้านหน้าครับ งานจะไปสิ้นสุดที่วันที่ 25 นะครับ ก็ 10 วัน 10 คืนนะครับ นี่ครับ ของซื้อของขายเยอะเลยนะครับผมนะ มาเที่ยวกันได้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับผม นะเห็นไหมนะครับ สวยงามมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้เป็นค่ำคืนที่3นะครับผม 17 ถึง 25 กุมภาพันธ์ครับ โอเคครับสวัสดีครับ